แล้วก็เหยียบย้ำเบรกไปฮะให้น้ำมันนั้น ไล่ฟองอากาศขึ้น เห็นฟองอากาศนะครับ มีฟองอากาศอยู่ ไล่น้ำมันแล้วก็เหยียบย้ำ ให้น้ำมันนั้นไล่ฟองอากาศออกให้หมด หาภาชนะรองไว้เพราะน้ำมันเบรกนั้นกัดกร่อนสีอย่างดีเลย เอาน้ำครับราด เหมือนได้ครับผมเอาผ้าเช็ด ผ้าเช็ดอ่าอย่าให้มันเยิ้ม นะครับไม่ให้มันเยิ้ม แน่นอนครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ต้องเป็นผ้าที่มีความนุ่มนวลนะครับเป็นผ้าที่มีความนุ่มนวลที่เรา ใช้บ่อยหรือผู้ชายก็รู้ดีอะไรที่นิ่มนวลนะครับผม อ่าเอามาเช็ดก็ได้เนื่องจากยางยางยางหนังยางเอวมันรูดแล้วนะครับยืดยืดยืดเลยแล้วนะครับเช็ดผ้าเราเป็นช่างครับไม่ต้องอายครับผม เอาแบบพอเพียงเอาแบบ ภายในครัวเรือนหรือว่า สิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับเป็นผ้าที่นิ่มนวลนะฮะ นี่คือโอท็อปนะครับผมโอท็อปผมก็ซ่อมรถ ใช้อะไรเชียงกงและรักษาโอท็อปไว้นะครับผ้าอะไรก็เช็ด เช็ดทำความสะอาดให้เยิ้มน้ำมันเบรกนี่ตัวสำคัญนะครับหลังจากเช็ดทำความสะอาดเครื่องยนต์แล้วก็เช็ดหน้านะครับผมเช็ดปากให้เรียบร้อยมาเสร็จแล้วครับผม ตอนนี้จบแล้วน้ำมันเบรกเกือบเต็มฮะเราเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เพราะเราพลาดไม่ได้นะครับ เรามาไล่ลมเบรกกันครับผมนะครับไล่น้ำมันเบรก นะครับคาลิเปอร์ที่เราถอดล้างเปลี่ยนลูกยางใหม่ ตอนนี้คาลิเปอร์จะว่างและสายนั้นจะไม่มีน้ำมันน้ำมันไม่เต็ม ก็หมายความว่าจะมีฟองอากาศอยู่ด้านในหากเราไม่ไล่น้ำมันเบรกจากปั๊มบนนะครับลงสู่สายแล้วมาสู่ปั๊มด้านล่างให้เต็มเขาจะมีฟองอากาศอยู่เพราะฉะนั้นครับเอาสายยาง ไปสวมตรงจุกเดนน้ำมันทิ้งนะครับใช้อะไรรัดไว้ให้แน่นอย่าให้น้ำมันเบรกนั้นโดนคาลิเปอร์เบรกสีจะเปื่อยนั่นเองครับแล้วก็มีประแจอยู่ด้านในเพื่อที่จะขันนิดนึงขันเข้าขันออกนะครับขันเข้าขันออก เราเสียบสายต่อแล้วก็ นะครับมีกระป๋องน้ำมันอยู่ด้านบนเราไปย้ำเบรกกันเลยนะครับจะไปย้ำเบรก มา การไล่น้ำมันเบรกนะครับก็ทำได้ดังนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปย้ำเบรกข้างใน ดูที่สายนะครับผม ดูที่สายน้ำมัน น้ำมันเบรกจะขึ้นไหม เห็นไหมฮะทุกท่านครับมาแล้วน้ำมันวิ่งครับผม เบรกวิ่งพร้อมกับอากาศนะครับ อากาศก็วิ่งตาม ก็เหยียบย้ำไปฮะจน ฟองอากาศไม่มีก็หมายว่า ปั๊มเบรกล่างนั้นเต็มไปด้วยน้ำมันไม่มีฟองอากาศแล้วนี่ก็คือฟองอากาศอยู่ในระบบนะฮะ ย้ำไปนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะหมดก่อน หมายความว่าฟองอากาศจะหมดก่อนจะไม่ได้สาธิตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โทรศัพท์ก็ชาร์จแบตอยู่มา ไปกันต่อครับ เห็นฟองอากาศไหมทุกท่านครับ นี่คือฟองอากาศนะครับ และจะเดนน้ำมันสู่ถังกระป๋องที่เรารองไว้ เราไม่เดนทิ้งครับ น้ำมันเอาไปใช้ใหม่ได้ นะจะมีฟองอากาศวิ่งอยู่ เราจะเหยียบไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะครับผม นี่คือคาลิเปอร์เบรกผมที่ผมประกอบเมื่อวานนะฮะ ประกอบเมื่อวานนี้ สีสวยแล้วใช่ไหมฮะคาลิเปอร์เบรก เมื่อเราถอดล้างทำความสะอาดแล้ว จะมี ช่องว่างอยู่ในคาลิเปอร์เบรกหรือน้ำมันไม่มีนั่นเองครับ เห็นไหมฮะ ผมเอาสายยางใส่ สายยางใส่ อันนี้จุกเดินน้ำมันออกนะครับ ข้างในเป็น ประแจแหวนที่ใส่ไว้ สำหรับ ขันเข้าเมื่อพอแล้ว และขันออกเมื่อจะเดินน้ำมัน เราก็เหยียบย้ำเบรกไปนะฮะ ให้น้ำมันนั้น ไล่ฟองอากาศขึ้น เห็นฟองอากาศนะครับ มีฟองอากาศอยู่ ไล่น้ำมัน แล้วก็เหยียบย้ำ ให้น้ำมันนั้นไล่ฟองอากาศออกให้หมด หาภาชนะรองไว้ เพราะน้ำมันเบรกนั้นกัดกร่อนสีอย่างดีเลย มา ผมจะตั้งกล้องไว้ นะครับ แล้วจะ ไปเหยียบให้ดู นะฮะ ดูเลยนะครับผม อาจจะซื้ออุปกรณ์เพิ่ม ผมไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะฮะ ผมจะใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ เรา คลายประแจเบอร์แปดออกนิดหน่อย ให้มีความตึงๆ เมื่อเราเหยียบเบรกแล้ว น้ำมันจะมีความดันสูง จะพุ่งออกปิด ปิด แล้วก็ไล่ฟองอากาศออก เหยียบจนไม่มีฟองอากาศนะฮะ เราก็มาย้ำข้างในรถนะฮะ ย้ำเบรกบน เอาเท้านั้นเหยียบเลย ไปแล้วฮะ ดูกันครับ ฟองอากาศหมดแล้วใช่ไหมฮะ ฟองอากาศหมดแล้ว ย้ำไปเลยครับผม ไม่ต้องกลัว น้ำมันสิ้นเปลืองครับ เราไล่ระบบจน ไม่มีฟองอากาศอยู่ในเบรก ถึงจะดี เหยียบเลยครับผม เหยียบไป เหยียบจนไม่มีฟองอากาศครับผม ตอนนี้ฟองอากาศผมหมดแล้ว ตอนนี้ฟองอากาศผมหมดแล้วฮะ ฟองอากาศหมดแล้วเราก็ล็อกเลยครับผม เรามาดูฟองอากาศหมดหรือยัง ฟองอากาศหมดแล้วฮะ ฟองอากาศหมดแล้ว ผมจะล็อกเลยนะ นะครับ ก็ล็อกให้แน่นเลย เห็นไหมฮะ เห็นแน่นแล้วครับผม ประแจอ่า แหวนผมอยู่ด้านในนะครับ ผมจะถอดสายออกก่อน เรามาดูฟองอากาศกันนะ มาดูฟองอากาศกัน ฟองอากาศในสายเป็นไงฮะ มีไหมเอ่ย หมดแล้วครับผม ไม่มีฟองอากาศแล้ว น้ำมันเต็มระบบแล้วครับผม จะมีอยู่ข้างบนนี่คือฟองอากาศนะฮะ เขาก็จะไล่ครับน้ำมันเต็มเต็มสายก็จะไล่ฟองอากาศออกลงสู่กระป๋อง จบครับผม ทีนี้เบรกเราก็เต็มไปด้วยน้ำมัน สำหรับน้ำมันที่เราเหยียบเมื่อสักครู่ฮะเราต้องเติมให้เต็ม อ่าขนาด เติมนะครับหนึ่งปั๊ม หนึ่งปั๊มหน้า R ด้านขวาก็คือหนึ่งกระป๋อง หนึ่งกระป๋องนี้นะครับไล่เหยียบให้เต็ม นะฮะไล่เหยียบให้เต็มอันนี้ผมเติมครั้งที่สองแล้วฮะผมเอาให้เต็มเลย เอาให้หมดนะครับไล่จนน้ำมันเป็นสีใส น้ำมันไม่เป็นสีดำ ถือว่าโอเคใช้ได้ฮะ หลังจากนี้ครับผม เราก็จะถอดสาย เราก็จะถอดสายสายยางออก นี่ครับวิธีการไล่น้ำมันเบรก อ่า กระป๋องนี้ เกือบเต็มเลยฮะ กระป๋อง ศูนย์จุดห้า ลิตรครับผมครึ่งลิตรเกือบเต็มนะครับผม เมื่อเรา ขันคืนให้แน่นแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ถอดสายออกเลย ถอดสายยางนะครับผมเอาหนังยางรัดไว้ ไม่ให้น้ำมันเบรกนั้นรั่ว เราก็เตรียมให้พร้อมครับทั้ง น้ำราดนะฮะ น้ำราดน้ำมันเบรกนะครับหากน้ำมันเบรกไหลซึมออกมา ราดออกไม่ให้โดนสีฮะ ไม่โดนสี สีเปื่อยเร็วมากครับผม เอาน้ำครับราด เหมือนได้ครับผมเอาผ้าเช็ด ผ้าเช็ดอ่าอย่าให้มันเยิ้ม นะฮะไม่ให้มันเยิ้ม น้ำมันเบรกนี้กัดกร่อนอย่างดีสีที่พ่นใหม่นี่เปื่อยเลยนะครับผม แน่นอนครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ต้องเป็นผ้าที่มีความนุ่มนวลนะครับเป็นผ้าที่มีความนุ่มนวลที่เรา ใช้บ่อยหรือผู้ชายก็รู้ดีอะไรที่นิ่มนวลนะครับผม อ่าเอามาเช็ดก็ได้เนื่องจากยางยางยางหนังยางเอวมันรูดแล้วนะครับยืดยืดยืดเลยแล้วนะครับเช็ดผ้าเราเป็นช่างครับไม่ต้องอายครับผม เอาแบบพอเพียงเอาแบบ อ่า เอาแบบไปต้นทุนของเรานะครับเป็น อ่าสิ่งที่ หาได้ภายในครัวเรือนหรือว่า สิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับเป็นผ้าที่นิ่มนวลนะฮะ นี่คือ โอท็อป นะครับผม โอท็อป ผมก็ซ่อมรถ ใช้อะไรเชียงกงและรักษา โอท็อป ไว้นะครับผ้าอะไรก็เช็ด เช็ดทำความสะอาดให้เยิ้มน้ำมันเบรกนี่ตัวสำคัญนะครับหลังจากเช็ดทำความสะอาดเครื่องยนต์แล้วก็เช็ดหน้านะครับผมเช็ดปากให้เรียบร้อยมาเสร็จแล้วครับผม ตอนนี้จบแล้วน้ำมันเบรกเกือบเต็มฮะเราเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เพราะเราพลาดไม่ได้นะครับเมื่อพร้อมแล้วจะไม่พลาดนั่นเองครับจบครับผม จบแล้วหนึ่งข้าง ก็ไปทำข้างนู้นก่อนทำสี่ล้อนะครับวันนี้ผมก็พนนท์ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ ไล่น้ำมันเบรกเรียบร้อยนะฮะสีก็ ไม่มีรอยไม่เปื่อยอ่าแต่แต่หัวจุกนั้นเปื่อยเพราะว่าเป็นน้ำมันเบรกเห็นไหมฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ